เหมียวส้มไปไหนมาลูก ฮะ ไปไหนมาคะ ไปไหนมาคะลูกโอ้แม่มากวาดไอ้นี่ก่อนพุ่นน่ะแล่นมาจะใส่บุญน่ะเหมียวสมพุ่นน่ะปู้ไปไหนลูกไปไหนเหมียวส้ม มันก็บ่งามเด้อย่ามนี่พี่น้องหิมะ ละกะต้นไม้ละเกะละกะน้ำบ้านข่อยนะต้นไม้ล้มต้นไม้หัก เออ หลาย ไม่มีอะไรน่าดูไม่มีเขียว พากันหนาวบ่น้อนี่นกนี่ฮะ นกน้อยๆนี่พากันหนาวไหมเอ่ย นกปลอมพี่น้องหนาวไหม <laughs> เดี๋ยวข่อยจะไปพูดไปเบิ่งอีเหมียวก่อน ไปเบิ่งไอ้เบิ่งเหมียวเบิ่งงัวก่อน ถนน หน้าบ้าน หิมะหลายพี่น้องมามากวาดหิมะก็กวาดบ่ไหวดอกกวาดตั้งแต่ไอ้ คอนกรีตหน้าบ้านนั่นละนอกนั้นก็ให้พ่อใหญ่เฮ็ดซะ เพิ่นเลิกงานมาเพิ่นก็ป่วยคือกันข้อยก็สงสาร ไอ้เก๊กหมู เจ๊กหมู <laughs> อ่อนซ่อนกันหลาย เจ๊กหมู เอา อุ้ยไอ้ทำ ทำแมวทำนี่แมวทำ แมวทำกับแมวส้มนี่ มาดูที่มาดูฝั่งนี้ที่บ่ได้เลาะป่าดอกช่วงนี้มันมีอัน หิมะหรือสิเลาะไปอยู่บ่ฮะ เลาะไปสักหน่อยดีไหม อืมย่างไปสักหน่อยนะ ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องวิ่งหนีแม่ไม่ได้ตีหนูสักหน่อย แม่จะเดินไปตรงโน้น อ้าวอาตาย อาตาย ตายหนุ่มจ้องหนุ่มจ้องหนุ่ม จ้องหนุ่มจ้องหนุ่ม เอาเอา ไปโน่นเลยไปโน่นเลย ไม่ต้องมาหาแม่ตรงนี้เลยนะ โอ้ยขี้มูกไหลแล้วขอประทานอภัย อืม ไม่ต้องร้องเลย <laughs> ย้องเลย ไม่ย้องเลย ไม่ย้องเลยไปย้อยไปย้อย ไปย้อยไปย้อยไปย้อย เมื่อย ทั้งเป็นไข่พี่น้องทั้งไข่ทั้ง มากวาดหิมะ มากวาดกับบ่ได้สงสาร สงสารพ่อใหญ่เนาะเลิกงานมาแล้วแกก็ต้องมา กวาดหิมะเราทำอะไรได้เราก็ทำไปทำไม่เยอะหรอกแค่ตรงที่มัน เป็นคอนกรีตหน้าบ้านเฉยๆนอกถนนตรงนั้นให้พ่อใหญ่แกไถเอง มาอีกแล้วนี่ หิมะนี่กำลังย่อยอีกแล้ว อืม ก็หนาหิมะเนาะก็จะสิหยุดเขาแนวใดแล้ว จะหยุดยังไงเด้ เออ อึบ นี่เฮ็ดเฮ็ดอันนี้มันจะขึ้นปกติมันจะขึ้น ปีปีปีกายเนี่ยก็เห็นอยู่เด้ ปีกายเนี่ยมันสิเกิดอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งไปทางพูน นะ นี่นี่มองจังสิเห็นบ่เสียหายนะพี่น้องตรงหน้าข่อยนี่เห็นบ่ นี่จากตอนี่ มาหอดจนหอดโน่นจุดกูดพุ่นเนาะ แล้วก็ย่าวไปหอดตีนภูเขาพูนนี่นี่มองนี่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยนี่เสียหาย เสียหายเยอะเลยนี่เราไม่สามารถเดินได้เราไม่สามารถใช้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เออเพราะว่าไปทางน้ำไหล ทางน้ำเซาะนี่แหละเสียหายบ้านหลังนี้ นั่นแหละ แล้วก็วางแผนกันว่าจะไม่อยู่ ขนาดว่าบ่มาบ่นาน ก็อย่างน้อยก็ต้องเป็นห้าหกปีเนาะพี่น้องเนาะขนาดว่าไม่นานนะแต่ว่ามันเนื่องด้วยมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะที่แบบว่าอยากจะไปก็ไปได้เลยอะไรอย่างงี้เนาะ ไปแล้วไม่ใช่ว่าจะเสร็จเลยนะทีเอกสารมันช้าพี่น้องนู่นนี่นั่นก่อนก่อนจะก่อนมันจะจูนกันได้ขนาดระบบมัน ทันสมัยไปได้มันก็บ่เฮ็ดให้เฮาได้มันช้า มันไปเร่งเขาบ่ได้นำได้บ้านพี่น้องมันอันใดก็สร้างได้เมี่ยงหาน่ะ อืม ซักทราบ แม้แต่ภาษาไอ้ระบบประกันสุขภาพข่อยเนาะเออ เฮาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงจังซี่เนาะยากได้พี่น้องขนาดถ้าว่าเฮามีอยู่ใน อยู่ในทะเบียนอยู่แล้วนะอันว่าอยู่ในอันโปรแกรมรักษาสุขภาพอยู่แล้วมีชื่อผัวชื่อเมีย มันก็ยังยากขนาดถ้าเปลี่ยนชื่อซื่อๆมันก็บ่ได้เด้เลขก็เปลี่ยนไปว่าซั่น ยากพี่น้องข่อยสดแต่นี่ยังบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องคิดว่าเป็นปีแล้วน่ะ อืม จนว่าพ่อใหญ่นี่โมโหโทรไปฮอดด่าเขาเพิ่นได้เหี่ยวว่าอีนางนี่เจ้าบ่เฮ็ดให้ข่อยเดี๋ยวมันก็อ้างโน่นอ้างนี่ไอ้บริษัทประกันน่ะพี่น้อง มันก็อ้างว่าไอ้ สันอันลาพักร้อนลาพักร้อนสองอาทิตย์ บัดนี้ซั่วสิกลับมาทำงานเฮาโทรตามอยู่จังซั่นจนว่าเฮาเมื่อยจนว่าเฮาได้จ่ายเองตั้งหลายเลยล่ะพี่น้อง มันน่าเบื่อเพราะฉะนั้นก่อนสิย้ายบ้านย้ายหยังมันก็ยากยากได้พี่น้องข่อยก็ปวดประสาท เออ พ่อใหญ่ก็ว่าโอ้ยอย่าเพิ่มปวดประสาทข่อยเด้อค่อยๆเฮ็ดไปเพิ่นว่าเอออยู่ไปก่อนได้ไหมฉันเออฉันก็อยู่ได้หรอกฉันก็พูดให้ฟังว่าฉันไม่อยากจะอยู่แล้วบ้านหลังนี้นะ <laughs> มันมันรู้สึกไม่โอเคแล้วก็เลยว่าเนาะเออแต่ว่ามันก็ดีอยู่มันมีเห็ดมีอะไรมันได้เดินมันส่วนตัวแต่ถ้าเราหาบ้านใหม่เราต้องหาแบบแบบอย่างนี้แหละแต่เอาพื้นที่น้อยๆไม่เอาเยอะแบบนี้ฉันฉันดูแลไม่ไหว เธอก็ไม่ได้ดูแลช่วยฉันใช่ไหมล่ะก็เลยวางสิก็ต้องพูดความจริงให้กันฟังอ่ะเนาะเออแกก็รับฟังอยู่ มันก็จริงอยู่แกก็ทำงานเราก็เข้าใจอยู่คนทำงานกับคนไม่ได้ทำงานอยากจะได้ดั่งใจตัวเองมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เออเราเข้าใจอยู่นะไม่ใช่ไม่เข้าใจเขาอืม จมูกเย็นอีกแล้ว คุมจมูกไว้กัน เมื่อคืนนี้หายใจไม่ออกแทบ เป็นบ้าตายหงุดหงิดน่ะก็เลยรีบกินยา กินอย่างเยอะเลยกินแล้วก็รีบนอน แบบไม่อยากรับรู้อ่ะถ้าอยู่ถ้ายังตื่นอยู่นะมันต้องสั่งน้ำมูกมันต้องนอนอย่างนี้ สู้กินยาระงับแล้วก็นอนหลับไปเลย สิตายหรือสิฟื้นก็สร้างมา <laughs> มันบ่ไหวนะพี่น้องเออ โอ้ยมีแต่ฮอยกวางยางตัวนี่นึกว่ามีแต่ข่อยยาง รอยกวางรอยหมาเต็มเลยดูสิ หมาจิ้งจอกนะ มันก็ตามภาษาธรรมชาติของเขานะ ผลเรียกลุบอ่างมางอยู่พี่น้องเห็นไหม แล้วว่า หลังปีใหม่นี่แหละ จะมีเงินสักหน่อยไหม จะพอมีเงินไหม หอนสิมีเงินกับมีแนวต้องจ่ายเออ รถก็พังเนาะพี่น้องมันก็ต้องมีแนวจ่ายอุตส่าห์ได้โบนัสแล้วก็ต้องมีของต้องจ่ายนะ โอ้ย สิให้คอย อยู่ดีมีแห้งแน่กับบ่ เงือดไหล ไปตะเหนื่อยใจนำผู้เฮ็ดงานกับเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ คอยเข้าใจอยู่เด้ เฮ้ย มื้อนี้ก็มาเว้างาบงาบผู้เดียวคือเก่า เขาป่าเว้างาบงาบคือเก่า อืม มันเหมือนจะสวยแต่ว่ามันไม่สวยได้พี่น้อง พื้นที่มันไม่สวยมันไม่แน่ มันไม่น่าอยู่หรอก เห็ดก็มีเห็ดชนิดเดียวสองสามสี่ชนิด ที่เด่นๆก็มี เห็ดนางรมทอง แล้วก็เห็ดนางรมเยอะมาก <laughs> แล้วก็เห็ดขอนสนสามชนิด แล้วก็เห็ดสมอง อ่าเห็ดตะปุหกเจ็ด โอ้ยเจ็ดเห็ดอันนั้น เห็ดปีกยาวแปด เห็ดหูหนูอ่าแปดอย่างหนึ่ง อ่ะก็ถือว่าหลายแต่ว่ามันบ่มีเห็ดผึ่งเห็ดหยังคือเขานะพี่น้องอืม แต่ว่ามันกะ แล้วแต่เขาจะให้อยู่กี่ เขากำหนดจะให้อยู่กี่ปีก็อยู่ไป เทวดาฟ้าดิน พระเจ้า ได้โปรดชี้เนี่ย <laughs> อืมแล้วแต่ว่าอีนางนี่ต้องอยู่นี่กี่ปีเนาะอะไรเงี้ย ก็ปล่อยฉันไป ไปหาบ้านที่มันแบบพื้นที่ไม่ต้อง แบบต้องส่วนตัวอีกนะ ต้องเอาแบบอย่างนี้แหละ แต่ว่าเอาพื้นที่น้อยๆแบบด้านข้างต้องเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนบ้านเงี้ยเพราะว่าเรามีสัตว์ เรามีหมาไง หมามันเยอะโอ้ยหมามันเสียงดัง มันก็เกรงใจบ้านถ้าจะย้ายบ้านเนี่ยต้อง มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะทีนี้ที่จะแบบเจอแบบนี้ อันนี้ก็โอ้โหกว่าจะเจอนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้ว แต่ว่าพอได้มาอยู่แล้วมันมันเยอะไปเราเรา เราเรารับไม่ไหวเรารับไม่ไหวไง เราต้องหาอะไรที่มัน นี่ ได้อยู่เยอะใหญ่แล้วก็ ไม่ชอบเล็กก็ไม่ชอบ แล้วจะอยู่ยังไงก็ต้องหาใหม่เนาะ